Conspiracy เนี่ยเป็น เป็นเรื่องของความเชื่อของของโลกตะวันตก ผมคือผมพยายามที่จะ อธิบายความเป็นความเชื่อของ ของบ้านเรา หรือว่าแถวเอเชียอาคเนย์เนี่ย ที่มันมันเป็นความเชื่อที่ อาจจะดู ดูไกลดู ดูไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันเป็นความเชื่อตะวันตกนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วผมผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องเอ่อเรื่องเดียวกันเป็นเรื่องที่มันมีพื้นฐานหรือว่ามันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างเหมือนกันเช่นการหยิบเอาเรื่องต่างๆมาเพื่อที่จะส่งเสริมความเชื่อหรือว่าเอาปรากฏการณ์ต่างๆนั้นน่ะมาทำให้ความเชื่อนั้นน่ะมันมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า ความเชื่อขึ้นมาและงานในชุดนี้ ผมเลย ใช้วิธีการของของความเชื่อเนี่ยมามามาสร้างเป็นผลงานนะครับ ไอ้วิธีการเนี้ยมันก็เป็นผมเรียกวิธีการว่าจับแพะมาชนแกะคือทั้งแพะและแกะของผมเนี่ยมันก็จะมีมีความหมาย มี บริบทที่ต่างกันแต่ว่ามันสามารถส่งเสริมแล้วก็ให้ความหมาย ใน ในแบบที่ผมต้องการจะสื่อสารแล้วก็ คือคือสิ่งเหล่านี้มันมันมันเป็นการอธิบายเรื่องของระบบความเชื่อที่ใช้สัญลักษณ์แทนความหมายต่างๆในในพิธีกรรมหรือว่าความเชื่อต่างๆผมก็เลยหยิบหยิบเอ่อเรื่องราวพวกนี้มามาใช้แล้วก็ อธิบายสิ่งที่ที่อยากจะสื่อสารออกไป และอีกมุมมองหนึ่งคือในในการสร้างผลงาน ความเชื่อพวกนี้มันมันเป็นสิ่งที่มันมันมีอยู่ทั่วไปแล้วก็มีอยู่ในแทบทุกอย่างนะฮะ ทั้งความเชื่อศาสนา การเมืองสังคม หรือว่าในในความคิดคนก็ตามอ่ะผมผมคิดว่ามันมันมีความเชื่อปะปนอยู่แล้วก็ความเชื่อนั้นอ่ะมีความหลากหลายและความหลากหลายเนี่ยผมผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นธรรมชาติของของของคนมากเลยเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่มันจะ มีความเชื่อ คือตราบใดที่คนยังมีความหวังนั่นน่ะแล้วก็ หวัง หวังเพื่อเพื่อเพื่ออนาคตหรือว่า เพื่อทำให้ชีวิตดีขึ้นเนี่ยมันมันจำเป็นจะต้องมีความเชื่อครับและความเชื่อพวกนี้มันก็แฝงไปด้วยสิ่งที่มันเรียกว่า พิธีกรรมหรือว่า สิ่งที่มันทำให้ให้รู้สึกว่าสบายใจหรือว่า อำนาจอะไรบางอย่างที่สามารถไปต่อสู้เพื่อที่จะ สร้างความหวังใหม่ๆให้กับให้กับผู้คนนะครับ ผมผมชอบใช้สีน้ำมันเพราะว่าสีน้ำมันเนี่ยมันมันสามารถ สามารถทำให้มันเกิด texture หรือว่า ควบคุมบรรยากาศได้ ได้ได้ดั่งใจฮะแล้วก็ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันมันเลยมันมันสอดคล้องกับสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อสารแล้วก็ ทำให้งานอ่ะมันมันออกมาในในรูปแบบที่ผมตั้งใจไว้ได้ครับเพราะว่าการใช้ ใช้คราบหรือว่าพื้นผิวต่างๆเนี่ยมันสีน้ำมันเนี่ยสามารถทำทำทำได้หลากหลายแล้วก็ ทำทำให้สิ่งที่ผมต้องการจะ แสดงออกมันมันมันชัดเจนมากขึ้นแล้วก็มีผลกับความรู้สึกมากขึ้นนะฮะ สองชิ้นนี้ก็เป็นงานประติมากรรมชิ้นชิ้นแรกเลยที่ที่ที่เคยทำก็ใช้เวลาแล้วก็ ใช้วิธีการออกแบบที่มัน เราเราไม่คุ้นชินนะแต่ว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันมันจะพูดถึงพูดถึงคนที่ต่างหรือว่าคนที่มีความคิดความเชื่อไม่ ไม่เหมือนความเชื่อในกระแสหลักความเชื่อนั้นอ่ะถูกถูกทำให้เป็นสิ่งแปลกปลอมนะครับเลยทำให้ให้เกิดงานชิ้นชิ้นสองชิ้นนี้ขึ้นมาหรือจะเรียกได้ว่าผลงานทั้งสองชิ้นเนี่ยเป็นเป็นตัวแทนของคนที่เขามีความเชื่อที่แตกต่าง ก็ได้ครับ อย่างเรื่องกราฟฟิตี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะพ่นหรือว่าเขาจะเขียนให้ให้ไม่ไม่สามารถอ่านได้ฮะก็จะมีความคลุมเครืออยู่มันมีมันมีสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอยู่มีสิ่งที่อยากจะพูดแต่ว่าไม่สามารถแสดงออกได้โดยตรงหรือว่าแบบตรงไปตรงมาก็เลยต้องพ่นเพื่อที่จะแบบว่า ไม่ให้อ่านออกหรือว่าผ่านสัญลักษณ์ต่างๆที่เขาใช้เพื่อที่จะแทนแทนคำพูดหรือว่าสิ่งที่ต้องการจะสื่อสารผมคิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันมันเป็นสิ่งที่มันมันเหมือนกันกับกับความเชื่อหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆในในพิธีกรรมเพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็ซ่อนอยู่ในความเชื่อมันก็เลยไม่สามารถที่จะดูแล้วก็จะสามารถจะเข้าใจได้เลยถ้าถ้าไม่ได้ศึกษาหรือว่าเข้าไปอยู่ในในพิธีกรรมนั้นหรือว่า เข้าใจบริบทของสังคมต่างๆนั้นนะฮะคือสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันมันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างในในระบบความเชื่อแล้วก็ ระบบความคิด ที่มันที่มันสอดคล้องกับกับผู้คนฮะคนที่มีความเชื่อครับ ผลงานชุดนี้นะครับก็ใช้เวลา เตรียมงาน หนึ่งปีเต็มนะครับ ในการในการ ทำสเก็ต หาข้อมูลแล้วก็คือแล้วก็ใช้เวลากับงานประติมากรรมค่อนข้างมาก สิ่งสิ่งเหล่านี้มันมันมันจำเป็นจะต้องเชื่อมโยงกันมันเลยจำเป็นจะต้องมีความเชื่อมโยงของของแต่ละภาพ แล้วก็เทคนิคต่างๆนะมันคือให้ให้ให้มีความเป็นเอกภาพในในงานชุดนี้ครับ